น้ำภัยร้ายที่มีผลต่อระบบเชื้อเพลิงและเครื่องยนต์ทำลายถังน้ำมัน ตัวการที่ทำให้เกิดสนิม ตะกรัน สิ่งสกปรก ที่ทำลายระบบเชื้อเพลิง ซึ่งมันหลบซ่อนอยู่ในถังน้ำมันของรถทุกคัน แล้วน้ำพวกนี้มาจากไหน น้ำในถังน้ำมันรถมาจากสองสาเหตุ หนึ่ง น้ำจากน้ำมันเชื้อเพลิง ทุกวันนี้โลกเข้าสู่ยุคขาดแคลนพลังงาน เราจึงต้องหันมาใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นพลังงานทดแทน คือแก๊สโซฮอล์และไบโอดีเซลแทน โดยแก๊สโซฮอล์เกิดจากการผสมระหว่างน้ำมันเบนซินและเอทานอล ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และนั่นทำให้มีน้ำปะปนมาด้วย ส่วนไบโอดีเซลเกิดจากน้ำมันดีเซลผสมกับน้ำมันที่สกัดจากพืชหรือไขมันสัตว์ สอง น้ำจากการควบแน่น ในตอนกลางวันพื้นดินจะกักเก็บความร้อนจากอากาศเอาไว้ เมื่อถึงเวลากลางคืนก็จะคายความร้อนนั่นออกมา เกิดเป็นไอน้ำที่ลอยอยู่บนพื้นดิน และไปเกาะอยู่ที่ถังน้ำมัน ซึ่งอยู่ใกล้กับพื้นดิน ถังน้ำมันทั้งด้านในและด้านนอกจึงเต็มไปด้วยน้ำที่มาเคาะประตู ก่อกวนถังน้ำมันเราแบบไม่เว้นวัน แถมบางวันยังพาเพื่อนมายกแก๊ง ทั้งสนิม ตะกรัน สิ่งสกปรก เชื้อราและแบคทีเรีย มารุมกินโต๊ะกันตั้งแต่ถังน้ำมันยันหัวฉีดเลยทีเดียว เมื่อหลีกเลี่ยงน้ำในถังน้ำมันไม่ได้ เราก็ต้องหาทางสู้